Ghost Hunter ล่าเล่าผี โยมรีบกลับไป แล้วนำลงมา ทำให้ไวที่สุด ก่อนที่จะสายเกินไป จนไม่ทันการ เรื่องนี้คือเรื่องจริง ที่เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2551 พี่ตุ๊กตา เขามีอาชีพเป็นช่างปิดทอง ตามวัดต่างๆ เขารับงานทั่วประเทศ วัดใหญ่ๆดังๆ เขาก็ไปปิดทองพระประธานมาแล้ว เรื่องราวมันมีอยู่ว่า เมื่อต้นปี 51 พี่ตุ๊กตา กับเพื่อนของเขา ได้รับงานปิดทองพระ ที่วัดแห่งหนึ่ง ในจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อเดินทางไปถึงวัด เจ้าอาวาส จึงเรียกช่างทั้งหมด ประมาณ10 กว่าคน ให้ขึ้นไปหาท่านที่กุฏิ เมื่อเข้าไปแล้ว ท่านก็หยิบจตุคามรามเทพ ที่อยู่ในพานมาแจก ให้คนละองค์ ท่านยังบอกอีกว่า ของดี สร้างจากวัดดังทางภาคใต้ เอาไปไว้บูชากันนะ จะได้รวยๆ องค์ท่านจะลงประทับ กับคนมีบุญเท่านั้น จากนั้น ทุกคนก็กราบลาหลวงพ่อ แล้วก็กลับออกมา เพื่อดูงานที่จะต้องทำในวันพรุ่งนี้ งานนั้น พวกเขาทำประมาณ1 อาทิตย์ งานก็จบลง แล้วก็เดินทางกลับบ้าน เพื่อรอเวลาที่จะต้องไปวัดใหม่ พอมาถึงบ้าน พี่ตุ๊กตา ก็นำองค์จตุคามไปเก็บเอาไว้ โดยไม่มีใครรู้ ว่าเขานำไปไว้ที่ไหน จากนั้น เขาก็มานั่งพูดคุยกับญาติพี่น้อง ตามปกติ จนวันเวลาผ่านไป เขาก็เดินไปทำงานตามวัดต่างๆแล้วก็มาถึงการเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่ในชีวิตของเขา พี่ตุ๊กตา เริ่มไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนแต่ก่อน เขาเริ่มมีผมร่วง แบบไม่รู้สาเหตุ หมอตรวจโรค ก็ไม่เจอโรคอะไร หมอจึงแนะนำให้เขา เปลี่ยนแชมพูดู เพื่อจะแพ้แชมพูยี่ห้อเดิม หมอเลยแนะนำแชมพูยาให้เขาลองใช้ ใช้ได้ไม่ถึงอาทิตย์ ผมของพี่ตุ๊กตา ก็ร่วงจนหมดหัว ถึงตอนนี้ เขาเครียดหนักขึ้นไปอีก ญาติพี่น้องและตัวเขาเอง เริ่มคิดว่า ต้องเป็นโรคมะเร็งแน่ๆทุกคน จึงพูดให้กำลังใจเขา เคสพี่ตุ๊กตา ทำให้หมองงกันมาก เพราะเป็นคนแรก ที่ตรวจโรคแล้วไม่เจอ เขาใช้ชีวิตแบบไม่มีผมเลย ประมาณ1 เดือน อยู่ๆผมของพี่ตุ๊กตา ก็เริ่มกลับมาขึ้นจนดกดำกว่าเดิมอีก พี่ตุ๊กตา เริ่มมีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่ผม ขึ้นจนเต็มหัวของเขา แต่เขา ยังคงไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ตอนนี้ หมอ ก็ยังโทรติดตาม เรื่องผมร่วงของเขาอยู่ตลอดเช่นกัน ถึงแม้ว่าผมของพี่ตุ๊กตา จะขึ้นจนเป็นปกติ หมอบอกว่า เคสนี้น่าสนใจมาก ทุกอย่างมันดูเหมือนจะดีขึ้น แต่ก็ไม่รู้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา พี่ตุ๊กตา เกิดขาบวมทั้งสองข้าง โดยเขาบอกว่า มันไม่ได้เจ็บหรือปวดอะไร มันบวมเหมือนขาจะแตกเสียให้ได้ ขาบวมได้ไม่กี่วัน มันก็เริ่มบวมไปทั้งตัว จนต้องไปนอนโรงพยาบาล ให้หมอตรวจและวินิจฉัยโรค หมอก็ต้องงงเหมือนเดิม เมื่อตรวจไป มันก็ไม่มีโรคอะไร พี่ตุ๊กตา โดนกักตัวอยู่โรงพยาบาล เป็นกรณีพิเศษ เพื่อให้หมอ ได้ศึกษาและดูอาการ พี่ตุ๊กตา อยู่โรงพยาบาลมาหลายวัน แต่ก็ยังไม่รู้ ถึงสาเหตุของความเจ็บป่วย จนยาย และน้องชายของเขา จึงพากันไปที่วัดแห่งหนึ่ง ที่อยู่ติดชายแดน ในจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นคนละวัด กับที่พี่ตุ๊กตา ไปปิดทองพระมา เพื่อขอให้หลวงพ่อท่าน ช่วยดูให้หน่อยว่า พี่ตุ๊กตา เป็นอะไรกันแน่ ถึงตอนนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพราะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล หลวงพ่อ จึงขอวันเดือนปีเกิด ของพี่ตุ๊กตา จากนั้น ท่านก็นั่งหลับตาสักครู่ แล้วบอกว่า หนักมากเลย เขาจะเอาถึงตายเลย ยาย จึงถามขึ้นว่า ใครจ๊ะหลวงพ่อ ที่จะทำกันถึงตาย ทำไมใจร้ายจัง ไม่ใช่คนอย่างเราเราหรอกโยม เขาเป็นเทพ โยมไม่รู้เลยหรือ ว่าหลานโยม เขาเอาองค์จตุคาม ไปไว้บนหิ้งพระ เขาเตือนมาหลายรอบแล้ว แต่หลานโยม คงไม่เข้าใจ รู้เท่าไม่ถึงการแท้ๆแล้วพอจะแก้ไขอะไรได้บ้างจ๊ะหลวงพ่อ คงยากแล้วแหละโยม แล้วท่านก็นั่งหลับตาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ ท่านนั่งนานหน่อย พอลืมตาขึ้น หลวงพ่อบอกว่า หลานโยมเป็นคนมีบุญ องค์เทพจึงลงมาช่วยเหลือ ซึ่งจะเป็น1 ใน 100หรือ1 ในล้านเท่านั้น ที่เทพจะลงมาช่วยแบบนี้ แต่หลานโยม ทำให้โกรธ ตั้งแต่ได้มา ก็นำไปไว้บนหิ้งพระตลอด แทบไม่เคยบูชา หรือนึกถึงเลย นี่ถ้าทำหิ้งแยก และบูชาให้ถูกต้องนะ บอกเลย หลานโยมจะรวย และสุขสบายแน่นอน ท่านพูด พร้อมหันมองหน้าน้องชาย ของพี่ตุ๊กตา เกิดวันอะไรละโยม วันอังคารครับหลวงพ่อ ดวงโยม ดิ่งมากเลยนะ จะต้องได้เสีย ของที่รักที่สุดไป รดน้ำมนต์บ้างนะ ท่านพูด พร้อมพรมน้ำมนต์ให้กับน้องชาย ของพี่ตุ๊กตา แล้วบอกอีกว่า กลับไปถึงบ้าน ก็รีบไปนำลง จากหิ้งพระซะนะ พระกับเทพ จะอยู่บนหิ้งเดียวกันไม่ได้ ฝากโยมด้วยนะ โยมนั่นแหละ ที่จะยังพอช่วยได้ รีบกลับไป แล้วนำลง ทำให้ไวที่สุด ก่อนที่จะสายเกินไป จนไม่ทันการ หลวงพ่อ จะเอาใจช่วยอีกแรงนะ นำลงมาแล้ว จะเอาไปไว้ที่ไหนดีครับ หลวงพ่อ น้องชายของพี่ตุ๊กตาถามขึ้น ที่ไหนก็ได้ ที่เป็นทางสามแพร่ง แล้วก็ปั้นหุ่นหนึ่งตัว พร้อมเขียนชื่อและนามสกุลพี่สาวโยม ลงบนตัวหุ่น แล้ววางคู่กัน เวลากลับ ห้ามหันหลังกลับไปมองเด็ดขาด รีบทำก่อนวันเสาร์นะ เพราะเขาชี้มาแล้วว่า พี่สาวโยม จะอยู่ได้แค่วันเสาร์ นั่นหมายถึง ยังมีเวลาอีกหนึ่งวัน เพราะวันนี้ ก็เป็นวันพฤหัสเข้าไปแล้ว ยายกับน้องชายพี่ตุ๊กตา จึงกราบลาหลวงพ่อ แล้วรีบกลับบ้านทันที หลวงพ่อ ยังพูดทิ้งท้ายว่า ถ้ามาไวกว่านี้สักหน่อย มันจะง่ายกว่านี้ เมื่อมาถึงบ้าน ของพี่ตุ๊กตา น้องชายของเขา ก็เห็นบ้านปิดอยู่ ถูกล็อกอย่างแน่นหนา บ้านพี่ตุ๊กตา เขาจะอยู่กับสามีแค่สองคน เพราะฉะนั้น ต้องตามตัวสามีพี่ตุ๊กตาให้เจอ ถึงจะเปิดบ้านได้ น้องชายพี่ตุ๊กตา จึงโทรไปถามแม่ ที่เฝ้าพี่ตุ๊กตาอยู่ที่โรงพยาบาลว่า สามีของพี่ตุ๊กตา ได้อยู่ที่โรงพยาบาลไหม แม่บอกว่า กลับไปแล้ว ไปตั้งแต่ตอนเที่ยง แถมยังบอกข่าวร้ายอีกว่า หมอตรวจพี่ตุ๊กตา เจอโรคหัวใจ และไตวายระยะสุดท้าย แถมมีความดันโลหิตสูง ตอนนี้ พี่ตุ๊กตาแย่มาก ณ ตอนนั้น มันมีคำถาม จากใครหลายคน ที่อยู่ในช่วงเวลานั้น ว่าก่อนหน้านี้ ทำไมถึงตรวจไม่เจอโรค ทั้งที่หมอเขาก็ทำเต็มที่ จู่ๆก็เจอทีเดียวหลายโรค คำถาม มันก็ไม่สำคัญเท่ากับว่า เมื่อไหร่ สามีของพี่ตุ๊กตาจะกลับมาบ้านสักที โทรไปก็ไม่รับสาย ทุกคน ที่รู้เรื่องราวจากยาย และน้องชายของพี่ตุ๊กตา จึงช่วยกันโทรหาญาติ หรือคนที่รู้จัก ว่าเห็นสามีพี่ตุ๊กตาบ้างไหม คำตอบคือไม่ ไม่มีใครเห็น และก็ติดต่อไม่ได้เลย สรุปว่าวันนั้น สามีของเขา ไม่ได้กลับบ้าน แต่ก็ยังพอมีหวัง เพราะยังเหลือเวลาอีก1 วัน ถ้าเป็นไปตามคำของหลวงพ่อ คืนนั้น แม่โทรมาบอกอีกว่า พี่ตุ๊กตา ดูอาการจะแย่ลงไปเรื่อยๆ ญาติญาติ จึงพูดให้กำลังใจไปว่า พวกเรา ยังมีหวัง ขอแค่สามีของพี่ตุ๊กตากลับมาให้ทัน วันรุ่งขึ้น มันเป็นวันที่บีบหัวใจ ของคนในครอบครัว ของพี่ตุ๊กตาที่สุด น้องชายของเขา ไม่รอช้า รีบไปหาดินเหนียว มาปั้นหุ่น พร้อมเขียนชื่อนามสกุล ของพี่ตุ๊กตา แล้วนำไปตากแดด เพื่อเตรียมเอาไว้ การรอคอย ได้ล่วงเลยมาถึงตอนเย็น ไม่มีวี่แววของสามี พี่ตุ๊กตาเลย แม่ ก็โทรมาบอกว่า พี่ตุ๊กตา น่าจะไม่ไหวแล้ว พร้อมกับร้องไห้ น้องชาย จึงไปที่โรงพยาบาล พอไปถึง ก็เห็นพี่ตุ๊กตา นอนนิ่ง โดยมีเครื่องช่วยหายใจ มาใส่เอาไว้ เวลาผ่านไป จนมาถึงเช้าวันเสาร์ หมอก็มาตรวจตามปกติ หมอจึงเรียกแม่และน้องชาย ของพี่ตุ๊กตามาพบ แล้วบอกว่า คนไข้ ไม่ตอบสนองกับการรักษาเลยครับญาติ หมอก็ช่วย จนสุดความสามารถแล้วครับ ญาติญาติ ก็เข้าใจ จนมาถึงเวลา 16 นาฬิกา สามีของพี่ตุ๊กตา ก็มาที่โรงพยาบาล เพื่อมาดูอาการของเมียเขา ญาติของพี่ตุ๊กตา ไม่มีใครสนใจ หรือถามว่าเขาหายไปไหนมา เพราะตอนนั้น พี่ตุ๊กตาสำคัญกว่าเรื่องใด และแล้ว ก็มาถึงเวลา ที่ญาติญาติ ต้องเสียใจที่สุด พี่ตุ๊กตา จากไปอย่างสงบ ในเวลา 19 นาฬิกา มันตรงกับวันเสาร์ ที่หลวงพ่อบอกจริงๆเมื่อนำร่าง อันไร้วิญญาณของพี่ตุ๊กตา กลับมาถึงบ้าน น้องชายของเขา ก็ไปที่หิ้งพระทันที เพื่อจะดูว่า มีองค์จตุคามอยู่บนหิ้ง จริงอย่างที่หลวงพ่อบอกหรือไม่ แต่สิ่งที่เห็น คือมีจตุคามอยู่บนหิ้งจริงๆน้องชายของพี่ตุ๊กตา จึงนำลงมา แล้วก็จะเอาไปทิ้งตามที่หลวงพ่อบอก แต่พ่อ กลับบอกว่า เอามาให้พ่อ เดี๋ยวพ่อเก็บไว้เอง พูดจบ พ่อก็หยิบองค์จตุคาม แล้วเดินเอาไปเก็บไว้ที่บ้านของเขา ซึ่งอยู่ตรงข้าม กับบ้านของพี่ตุ๊กตา ในคืนแรกของงานศพ เมื่อพระสวดอภิธรรมจบ แขกเหลือก็ทยอยกลับ จึงเหลือแต่ญาติญาติ ที่นั่งคุยและปรึกษากัน เรื่องงานศพของพี่ตุ๊กตา จู่ๆพ่อก็พูดคนเดียว แบบว่าจับใจความอะไรไม่ได้เลย พ่อมีอาการคล้ายคนเบลอ ไม่รับรู้อะไร แถมยังพูด พร้อมกับหัวเราะคนเดียว จนญาติญาติ คิดไปทางเดียวกันว่า ต้องเป็นเพราะ องค์จตุคาม ที่พ่อนำไปเก็บไว้แน่ๆยายจึงบอกว่า สว่างเมื่อไหร่ รีบเอาไปทิ้งให้ไวเลย ถ้าเป็นแบบนี้ ไม่ควรเก็บเอาไว้ พอสว่าง น้องชายของพี่ตุ๊กตา ก็นำหุ่นที่ปั้น พร้อมกับลบชื่อของพี่ตุ๊กตา แล้วเขียนชื่อพ่อแทน จากนั้น ก็ไปหาจตุคาม ที่พ่อนำไปเก็บเอาไว้ รู้ไหมครับว่า พ่อก็เก็บจตุคาม ไว้บนหิ้งพระของเขาเหมือนกัน เมื่อได้จตุคาม ก็ไม่รอช้า น้องชายของพี่ตุ๊กตา ก็นำไปไว้ที่ทางสามแพร่ง ในป่าช้าเก่า ของหมู่บ้าน เชื่อไหมครับว่า พอกลับมาถึงบ้าน ก็เห็นพ่อ นั่งคุยอยู่กับญาติญาติ โดยพ่อบอกว่า เมื่อคืน มีใครก็ไม่รู้ มาชวนพ่อไปอยู่ด้วยตลอดเวลา พ่อไม่ยอมไป พ่อบอกชายคนนั้นว่า ไปไหนไม่ได้หรอก ลูกสาวเพิ่งจะตาย ต้องจัดงานศพให้ลูกก่อน ทุกคนมองหน้ากัน ยายจึงพูดว่า เกือบมีศพเพิ่มแล้วไหมล่ะ เรื่องนี้ มันเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการ ของพี่ตุ๊กตาแท้ๆท่านผู้ฟังท่านใด ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บูชา ท่านควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ด้วยความปรารถนาดี จากพอพันล้าน โปรดติดตามคลิปใหม่ ได้ทุกวันเสาร์ เวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นไป Ghost Hunter ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่รับฟังจนจบคลิป ใครไม่กดไลค์ กด Subscribe ระวังโดนผีหลอก ไม่รู้ด้วยนะ